เตือนที่แล้วครับผมค่ะไินดีครับสำหรับผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆแล้วที่แบบวันนี้ได้มาถึงแล้วครับก็เป็นฟิตติ้งอย่างทางการครับแล้วก็ได้ใกล้ที่จะเปิดกล้องแล้วครับก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ผมจะทําให้ดีที่สุดเลยครับครับก็สำหรับกล้องก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็แบบคิดว่าแบบเพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ทุกคนก็แบบตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบ จะได้แสดงในโปรเจกต์นี้ครับก็ช่วงที่ผ่านมาพวกเราก็แบบเวิร์กช็อปแล้วก็แบบมีเรียนแอคติ้งด้ว่ามีเวิร์กช็อปด้วยแบบหนักเลยก็พวกเราก็แบบอยากจะทำให้แบบออกมาดีที่สุดครับยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเปน็นกำลังใจพวกเราได้ยนะครับเป็นงเนม่อก,ก,<ส>กี้ฟิตติ้งมื่อกี้ฟิตติ้งก็สนุก <c oughs> <c oughs> จริงเหรอครับมนเกเติรนตรงไหนกล้องกล้องเหรอค่ <c oughs> ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงพี่โทรยังไงคะเราไม่เคยหลอกนิดนึงครับต้องไหนตรงไหนที่มันเขินตรงตรงที่ถ่ายรูปครับจริงๆก็คือถ่ายรูปแล้วคนคนเยอะคนเยอะก็เลยเขินเขินครับกิ๊บเขินตรงที่พี่พี่เชียร์อ้าวอะไรเงี้ยใช่ครับที่คือเราแบบ ใช่ครับก้องยังใส่บ้างครับก้องใส่เสื้อช็อปแมทมันร้อนเสื้อช็อปใส่ไม่ไหวใส่สตริตแล้วชอบเสื้อช็อปหรืเสื้อนี่ศึกษาสีขาวไหมชอบบ้างกันครับผมเหรอครับชอบน้องคู่ครับไม่ถึงชอบน้องก้องใส่ชุดนักศึกษาหรือว่าชอบน้องก้องใส่อะไรก็ชอบหมดครับเอ๊็กไงคะ ที่ตักใจเหรอครับเอาเป็นที่แบบกังวลนิดนึงใช่ไหมครับอาจจะเป็นเรื่องการพูดเพราะแบบรู้สึกว่าแบบกล้องก็เพิ่งถอดหลกมารู้สึกว่าแบบยังไม่ค่อยชินกับการพูดเท่าไหร่สำหรับผมนะครับก็เร็วไปนิดนึงสำหรับผมนะครับก็มีกังวลเรื่องการพูดแล้วก็การใช้ voice ครับเพราะว่ารู้สึกว่าภาษาไทยผมยังไม่ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับก็จะไปอ่านหนังสือภาษาไทยเยอะๆครับแล้วก็ พูดให้ใช้วรรคดีลำดำใช่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดครับแบบในการเรียนรู้ภาษาไทยมากกว่านี้ครับแล้วก็การพูดก็อยากให้มีบีบต,ตามพี่หมื่นฟ้าครับเพราะว่าการพูดเราแบบอะไรที่เล็กๆและมีรายละเอียดเยอะๆก็จะพยายามทรัให้เหมือนพี่หมื่นฟ้ามากที่สุดครับไม่ไหที่สุดก็ยังไม่้านะี่ว่าเราเราคกันมีเยอะเลยครับมีเยอะเลยครับ ก็มีเรื่องของการพูดเป็นประโยคครับบางครั้งผมไม่เข้าใจประโยคจริงๆผมก็จะพูดสลับไปสลับมา <c oughs> อย่างเช่นแบบมีบทนึ่นะครับที่ตอนที่เราอลองร้อนะแล้วก็มีแบบลองเอาบทมาลองเล่นดูใช่ครับอะไรนะอะไรอนาคตอะไรนะบอกว่าแบบผมจะไม่เสี่ยงอนาคตผมใปนตอนนี้หรอก นี่ครับแต่ว่าตอนนั้นผมพูดว่าผมจะไม่เสี่ยงตอนนี้หรอกอนาคตผมนะคำมันก็สลับกันใช่ครับเป็นแบบปัญหาเรียกงประโยคครับกล้องช่วยหขววล้อครับเพราะมันตลกอะแบบเข้าไปแล้วแบบเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่อะก็แบบก็ท่องสักแป๊บหนึ่งก็ทําได้แล้วครับใช่ครับเพราะว่านี่้องกล้องคอยช่วยครับแล้วกล้อง ใช่ครับคือเมื่อวานเนี่ยรู้ว่าจะมาฟิตติ้งวันนี้เมื่อวานต่องก็เลยไปกินหมูกระทะมาเลยอก็ให้แก้มย้ยแล้วพี่ถวาคาแรคเตอร์พี่เหมือนฟ้าหรือจุดนี่คือเหมือนเราครับอถ้าเทียบโดยตรงแล้วก็มีมีส่วนที่คล้ายมากๆเลยครับแล้วก็มีส่วนที่ไม่เหมือนก็มีครับอย่างเช่นที่ไม่เหมือนก็คือเป็นความที่พี่เหมือนฟ้าเป็นคนที่ สู้งานมากๆเลยครับแบบคือในในในพาร์ทของการทํางานพี่หมื่นตาก็จะเป็นคนที่แบบเด็ดขาดแบบทุกอย่างเลยครับแบบเป็นคนสุขุมอย่างนี้เขาก็จะส <จะ S 1> <บ>ุมวิทย์ไม่ใช่อะนนทะนถนอครับก็จะดุมากๆเลยครับในการพาร์ทข,ของการทํางานครับแต่ว่าถ้าอยู่กับน้องที่รักอย่างนี้ก็จะเป็นอยู่คนอย่างไปเลยก็จะเป็นแบบผู้ชายแบบภูมปุ่นน่ารักน่ารักครับเราไม่โทจริงๆเป็นกกังไงครับตอนนี้ผมไม่รู้ผมบอกปาแต่ว่า ให้น้องก้องตอบแล้วกันยังไงคะสุบขุมวิทไหมน่าจะไกลไปหน่อยะรถติดด้วยเราจะยังไงเขาเหมือนไหมเขาเหมือนก็ก็เหมือนนะครับรู้สึกว่าที่มีไม่เหมือนมีแบบแค่แบบน้อยมากที่ไม่เหมือนบอกเขาบอกว่าหลอกว่ะจริงไหมครับทุกคนยอย่ครับผมก็ก็ถ้าเรื่องแอคกก็คือ ผมว like we like ่าแบบพอสูส like. ีกันเลยแบบระหว่าพ cool. like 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 ี time, is like ่เหมยฟ้ากับพี่โทแล้วแบบรู้สึกว่าพี่เหมยฟ้าเป็นแบบคนที่แบบตัดสินใจเร็วแบบตัดสินแบบเด็ดขาดมากกว่าเลยว่าพี่โทเขาแบบอาจจะแบบคิดรอบคอบกว่าว่าแบบเออควรทำอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมใช่ใช้เวลาในการใช้เวลาในการตัดสินใจหน่อยก็เลยแบบมันก็มีสิ่งที่อาจจะไม่เหมือนเพราะแบบถ้ารีบไปเลยบางครั้งนก็อาจจะแบบใจร้อนเกินไปหน่อยคแลวที่รักกับกล้องเหรอคะกล้องว่าที่รักกับกล้องก็ แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าจะมีแค่บางอย่างที่ไม่เหมือนกันคือที่รักจะเป็นคนที่แบบชอบทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบรักทุกอย่างรักแบบแบบแบบม่รักแมวคือรักทุกอย่างเลยแต่ว่าแบบก็จะมีแบบสิ่งที่กลัวเหมือนกันก็เลยแล้วก็ที่รักเนี่ยจะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลาก้องรู้สึกว่าแบบก้องมองแบบโลกในความเป็นจริงก็เลยรู้สึกว่ามันก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบทุกอย่างมันไม่ได้ดีตลอดแบบไม่ได้ดีเสมอไปก็รู้สึกว่า มันก็เป็นข้อที่แตกต่างระหว่างกล้องกับทีลกนะครับครับาว่าสวมบทเป็นีะคเนี่ยเราจะตองการบเอเนอร์จีเดียวบัครับต้องเป็นเอเนอร์จีเดียวกับทีลกเลยเลยส่วนพี่โทเนี่ยก็คือที่มืนฟ้าแล้วก็จะเป็นฟิลแบบโหเสร็จดีรวยมากเลยใส่เปย์ใช่อันนี้เตรียมเปย์เนี่ยคะหรือว่าเปย์อันนี้เดี๋ยวให้พี่มืนฟ้าเปยครับเอาล้วพี่โทพี่โทพี่โทขอนิดนึง ครับผมเป็นบางโอกาสบางโอกาสไม่ด้เจอครับยากกินหมูกระทะใช่แล้วก็เขาบอกจะซื้อร้านหมูกระทะเลยจริงป่าตอนไหนไม่ใช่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 ซื้อแฟนชายมาเปิดพี่โชว์มาแต่ว่าแบบเปิดหน้าบ้านแล้วแบบมีแค่โต๊ะเดียวรับรับลูกค้ชากันเดียวหรอครับใช่ครับ พน,นักงานก็คือผมคนเดียวเหมืองกันอ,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 อันนี้แบบบอกให้พี่เขารับรู้จะได้เปิดว่าอยากได้ใช่พี่เขาอยากได้ลูกค้าเหมือนกันนะครับต้องมาทุกวันไนะมได้เขาให้ไปเปิดหน้าบ้านเขา <c oughs> ได้โอโห้หน้าบ้านน้อง <c oughs> <c oughs> ไม่มีที่ให้เปิดแล <c oughs> <c oughs> ้วครับอะยังไงเราจะยังไงเราให้เขาไปเปิดไหม่ หรือเราจะเคลนพื้นที่ให้เขาใหม่เยวเอาจักรยานออกให้โอเคได้ก็โต๊ดเดียวเหรอลูกค้าคนเดียวใช่โต๊ดเดียวก็อีเดียวก็อีเดียวแล้วในใจคุณเดียวหรือเปล่าเห็นไหนที่เก่งนะเก่งแต่คือข้างหลังของพี่โทรเขาจ่ายแล็อกมาว่าไงอ๋ออย่างนี้นี่เองยังไงชึ้งต้อครับผมนิดนึงนิดนึง เขาถอดเหล็กแต่มันน่ารักนะครับอือตอนถอดกับไม่ถอดก็น่ารักคนละแบบครับล่าสุดเห็นเขาทอดกุกกี้เขาไม้ชิมแล้วไหมคุกกี้อ๋อเขากินหมดแล้วอะไม่ถึงว่าหมดแล้วคือเขาไม่ได้มาให้เราหมดตั้งแต่ที่บ้านแล้วครับใช่ทำไมไม่แบ่งพี่โทรบ้างคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทำใหม่ให้ครับได้เดี๋ยวก็จะทำใหม่ใช่สักวันหนึ่งที่อยากทำแล้วนนะได้ครับ จะทําให้พี่โถอยแค่ไหนชิ้นเดียวหรือว่าหลนหนเอาเป็นชิ้นเท่านี้อชิ้นเดียวชิ้นเท่านี้โอ้โหเขาต่ออบได้ปะเนี่ยเขาไม่ได้ <laughs> ต้องซื้อเตาอ,อบใหม่นะอ๋อซื้อเตาใหม่อันนี้คือบอกใครบอกก็คืออ๋อเดี๋ยวน้องกองจะไปซื้อเองใช่ไหมไม่พี่โทเซื้อมาให้แล้วก็รอติดตามครับคกุกกี้ของน้องกองอ๋ออ๋จะให้พวกที่รอติดตามคนนี้นั้นเลยใช่ไหมผมรอติดตามครับทำไหมครับพี่ลุงแป๊บทำได้ครับทำได้ตลอดแต่ว่า แถมแบบยาแบบท้องแก้ท้องเสียด้วยได้ครับขายแบบเป็นแพคเกจต้องการคู่ใจเข้าไปในนี้ด้วยทำไมเราไม่มั่นใจหรอครับมั่นใจครับแต่ว่าแบบไม่คือน้องน้องเขาจะให้ผมปวดทอ้องเป็น,น,ปนครับผมใช่ครับ <laughs> <laughs> เล่นถ่ายเร่เงเร่งอ๋อเร่งอ๋อ,อครับก็ข่าวก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราให้ร,ร้อเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างก็จะไปได้ดีครับเขาก็น่าจะทันอยู่เลยแน่ๆเพราะว่าแบบเก็จะมีการเปิดกล้องภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะยังไงก็ทันออนปีนี้แหละครับครับผมแล้วตอนนี้ก็คือที่โมก็คือถนัดที่ที่รักยังไงครครับอ๋อถ้าแบบ เรียกอยู่แล้วครับเฮ้ยไม่เขาไม่ค่อยไม่ค่อยแข่งภาษาไทยใช่ครับเพราะเรียกน้องก้องอยู่แล,แล้วแล้วก็แบบเรียกที่รักบ่อย,อยอตอเน,นี้น้องก้องเริ่มชินยังเวลาถ้าเกิดว่าพี่เขาจะเรียกที่รักให้มันแต่ว่าเข้าคาแรคเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มชินแล้วครับเพราะแบบมีเวิร์กช็อปกันมาไงก็เลยแบบไหนลองดูที่รักเฮ้อ <c oughs> <c oughs>

ฝาเรื่องกี่หมื่นฟ้า Your Sky the Series นะครับเพราะว่าก็พวกเราเป็นนักแสดงนำนะครับก็ฝาเป็นกำลังใจให้พวกผมแล้วก็กคือพวกผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับแล้วก็ขออิง uh Please follow us the Your Sky Series uh Thomas and Gong will do our best to uh, make this series the best series that we ever made ครับผมแล้วก็ตอนนี้ทางค่ายก็มีประกาศวันบวงสวงไปแล้วนะครับก<ม>็อยากให้พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนมาให้กําลังใจเราในวันที่บวงสวงด้วยนะครับแล้วก็เราก็จะมีขายคิวแรกภายในเดือนนี้ด้วยก็ฝากทุกคนไปกําลังใจให้พวกเราทีมนักแสดงเรื่องกี่หมื่นฟ้า,าทุกคนด้วยนะครับ <mag S 2> รบก<บ>็ฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้ที่รักแล้วก็ นี่เหมือนฟ้าครับ <c oughs> แล้วก็นักสแสดงทุกๆคนด้วยนะครับ <c oughs> พวกเราก็จะทําให้เต็มที่ที่สุดครับเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเสิร์ฟวิดีโออะปล่อยมือไปเลยจ้ะจับฝั่งนี้จ้ะจับฝั่งนี้จ้ะ 야, 이거 왜이 돼.